อยู่ใส่นอกขาพี่น้อง โอ้
เมนูอิหยังมื้อนี้บ่าวบาทพุ่นลูกชาย
ต้มยำ
โชคดี
ขาไก่
ยำตีนไก่ โชคดีก็ดื้อดื้อดื้อพี่น้องมักหยอกอีหลีหยอกบ่เศร้ามัดมือ
ต้มยำตีนไก่พี่น้องมาดิ ขากับปลูกเองอยู่หน้านี่แหละครับ
พ่อทำอะไรก็จะทำด้วยตลอด
ได้เรื่องสักอย่าง
แม่นบ่โศก กำไร กำไรเอาอะไรคะกำไรหาแม่เร็ว มานี่มา มันเป็นหยังพี่น้องมักหยอกอีหลี กันไว้หมดแหละ ไว้พี่มาหาแม่
อยู่ใส่นอมีงานกฐินบ่เสียงดัง เมนูเช้านี่ก็มีหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องน้ำพริกกะปิ หน่อไม้ต้ม แล้วก็ต้มยำตีนไก่ครับผม นี่ได้แล้วครับคา เดี๋ยวเสียตะไคร้ต่อครับพี่น้อง
เบิ่ง
ก็นี่มันงามเลย
โอ้ยขาเขางามอีหลี ปลูกไว้เองนะคะ
ปลูกเองกินเองครับ ของแต่ละอย่าง จะได้พอปลูกได้ครับกับปลูก
ทมไม่ดีแล้วบ่เดี๋ยวอะไรมันไปขุดโชคไม่เอาลูกไม่ไปขุดนะครับโชคไม่ขุดออกมานะ
ผมไม่ดี
โชคดี ฮะตะเลิงสิลิน เอาไปหลายๆนะคิงไข่โอ้ปุ้ยไปไหนมา เออดันนะเออดันนะเออดันนะ ดื้อดื้อดื้อเบิ่งเด้อพี่น้องมักหยอกค่อยเด้อ ไผใส่เบิ่ง เวลาเฮาเว้าบ่เฮ็ดได บ่เล่นได เอ้ยบรรยากาศช่วงเช้าๆดีซะเหลือเกิน นั่งจิบกาแฟกับบรรยากาศทุ่งนา มีความสุข เฉพาะคนที่มักบรรยากาศแบบนี้ดอกพี่น้อง
เอาก็สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง เหลืองอร่ามทั่วทงหน้าโลดนะ ว่านกำลังรีวิวให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยฝ่าฝน จักรยาน
แค่แดงพี่น้อง เริ่มออกผลผลิตล่ะ มันนั่นต้นน้อยๆเอง ปุ๋ยคอกมาใส่ ดืบขึ้นดืบขึ้นเลย งามล่ะ ได้กินล่ะ แล้วจะไปลวกกินกับน้ำพริกกะปินี่ล่ะค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับบ่าวบาทสาวน้อยคือเก่าครับมื้อนี้บ่าวบาทก็ว่าสิมาเฮ็ดต้มยำตีนไก่ให้พ่อแม่พี่น้องได้กินนำกันอีกครับ อันนี้ก็เป็นตีนไก่ที่บ่าวบาทซื้อมาเด้อครับนี่ ก็ว่าสิมีน้ำพริกกะปิขึ้นมาอีกเมนูหนึ่งครับผม อันนี้ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ข่าตะไคร้นี่ครับเป็นของอยู่นาครับ ไปโกนมามื้อเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นหัวหอมกระเทียมพร้อมกับมะนาวครับ แล้วก็พริกแดงครับผม ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปกับบ่าวบาทครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ มาพี่น้อง ตั้งหม้อ สูตรเดิมกับเมื่อวานเป๊ะครับ
หม้อในตำนาน
หม้อในตำนานคือเก่า อันนี้ก็รอให้น้ำเดือดก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ค่อยใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม เบิ่งกันไปยาวๆแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ให้กำลังใจกันไปครับ เบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะชาแนลนะครับ ลุ้นกันต่อครับผม เป็นละหมุนๆ ฮะ พี่น้อง มีแต่ของหาได้อยู่ในไฮ่ในนานี่แหละพี่น้อง อยู่ในสวน ปลูกอันใดไว้ก็ได้กินอันนั้นแหละครับ ถ้าฟ้าดินเป็นใจ ฟ้าฝนเป็นใจ ถ้าดินเหนียวแน่ก็ปลูกของยาก ดินร่วนแน่ปลูกหยังก็แต่เกิด จั่งนาสาวน้อยเพิ่นก็เป็นดินเหนียวครับ ปลูกหยังก็ยากแน่อยู่ แต่ถ้าได้เกิดแล้วก็งามครับ ลุ้นไปนำกันยาวๆ พี่น้อง มาครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ไปเลยครับ เครื่องเคียง ปุ๊บ ว่ากันสับสนและงง ไป น้ำก็เดือดแล้วพี่น้อง นี่ ที่เตรียมไว้ครับ ล้างเตรียมไว้ สับเล็บออกเรียบร้อยครับ ใส่ไปเลยครับ ปิดฝาไว้ มาครับพ่อแม่พี่น้องปรุงรสกันก่อนครับ
ปรุง รสดี
ผงปรุงรสภาษากลางเรียกว่าผงปรุงรส นี่คือผงนัวครับ ไม่ต้องใส่หลายครับผมสำนีพ่อ น้ำปลาครับ พี่น้อง ใส่ไว้เลยครับ ใส่เขารสครับ
ไม่รู้ว่า
ต้มยำซุปเปอร์ครับพี่น้อง ใส่ตัวนี้ไป รสชาติสีสันมาเมดเลยพี่น้อง ถ่ายพี่น้องเมืองเด้อสาวน้อย
นาวค่ะ
นาวครับผม เพื่อความจี๊ดจ๊าด หอมดิ
ต้มยำมันจะต้องออกแซ่บๆเปรี้ยวๆอยู่
เผ็ดเปรี้ยว
เค็ม
เค็มนิดหน่อย อ่ะพี่น้องเดี๋ยวบาบาสิซิมครับ โอ้ยเปื่อยแล้วครับเริ่มเปื่อยแล้ว
เอาซิม
หายตักเมืองให้พี่น้องเมืองก่อน มีตอนนะบ่เฮ้ย
เต็มหม้อ
บื้อพี่น้อง
โอ้ละ
เป็นจะได้พี่น้องกำลังเปื่อยเลยครับ ขออนุญาตชิมนะครับ หม้อแล้วครับใส่หอมเปรย์ปิดถ่ายครับผม ต้มแซ่บ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ พี่น้องถ้าลุ้นในโต๊ะกันอีกทีนึงครับผม จัดเรียงถ้วยบวงก่อนครับ ลุ้นกันต่อครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง ตำน้ำพริกกะปิกันก่อนเลยครับ บ่ใส่พริกหลายดอกครับพี่น้องเดี๋ยวสิเผ็ด เอาแค่พอดีพองามครับ หน่อไม้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หน่อไม้ต้มเรียบร้อยผักหาเรียบร้อย รุ่นถ้าเมืองไปกับเบาบานยาวๆเลยพี่น้อง
นอกเงินไหวเป็นตา
ครับพี่น้อง กะปิ
กะปิไม่ใช่กะปริ
ยี่ห้อใดก็แซ่บหมดเลยครับพี่น้องเข้มคือกันเลย
ปิไม่ใช่กะปริ
นี่ ใส่ไปเลยครับ
อย่าลืมน้ำต้ม
พี่น้อง นาวครับ
มันเปื่อยลงไปสิขม
ดูกันจะจะพี่น้อง แสบบ่แสบก็อยู่ที่ การปรุงของเฮานี่แหละครับ แต่สาวน้อยก็มักเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวานนะครับถ้าเฮ็ดน้ำพริกกะปิต้องเปรี้ยวอมหวานนะครับ
ก็ล่ะ มันจะขม
ไม่ขม มาครับพี่น้อง ใส่น้ำตาลนะครับ ตัดไปนี่ นี่เป็นน้ำปลาสักเล็กสักน้อย นะ
ชู
ลงผงนัว ผงนัวต้องใส่หลายนะครับมีน้อยใส่น้อย พอครับ หยวกหยวกหยวก
พอ
เฮ็ดหลายแล้ว สิกินบ่หมดครับต้องเฮ็ดแบบพอดีพอดี ให้
ชิม
บ่าวบาสิซิมมันก่อนเด้อพี่น้อง เปรี้ยวหวาน
ดียัง
อ่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับดูกันจะจะแซ่บไปนำกันครับ เป็นจังไดพี่น้องนี่
ก็เป็นน้ำพริกกะปินั่นแหละจ้ะ
สีสัน สีสันเป็นจังไดครับ น่าทานกันในบ่ครับนี่ อย่าไปทำเยอะทำเยอะได้กินไม่หมดแต่ก็สิมีทอดไข่ใส่ชะอมน้ำครับ เผื่อมา
มันจะสาวเจอกินข้าวนำกันเพื่อนไปถึงได้แล้วเนาะตกกระแทได้เนาะสาวเจอนี่เนาะ
นะครับ
พอแล้วเลย หิว
มาพี่น้องดูกันไปจะๆครับนี่ แซ่บๆนำกันครับผม มาครับพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดไข่ชะอมพี่น้อง ทอดไข่ใส่ชะอม กินกับน้ำพริกกะปิ หลากหลายเมนูอยู่มื้อนี้
สองเมนูแหละครับมื้อนี้
แต่ว่ามันเฮ็ดหลายอย่างสองเมนูแต่ว่ามันเฮ็ด
แต่มันได้มันหลายขั้นตอนเนาะ
หลายอย่างขั้นตอน
ทั้งมีผักมีหน่อไม้ครับ นิ่ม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  ผงปรุงรส
บ่ต้องหลายดอก ว่าแล้วมันมีอยู่นี่
แค่นี้ก็พอครับ ที่ขาดไม่ได้คือนี่เลยเจ้าเหลือง ซึ่งปึ้ง อ่ะพ่อพี่น้อง
แค่นั้นแม่นบ่
กว่าจะได้รังสรรค์ออกมาพี่น้อง
หลังกล้องก็ ตีกันคือกันล่ะพี่น้อง
เป็นละมุนๆเลย เพื่อได้ภาพงามออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเมืองนี่ ถ้วยนี่ล้างไป2เที่ยว3เที่ยวหมดแล้วพี่น้อง ใส่อุปกรณ์ในการ มาทำคอนเทนต์แต่ละมื้อนี่หลายแฮงพี่น้องทั้งถ้วยทั้งบวงทั้งครกทั้งสากกระทะใส่ทีละ2ใบครับพี่น้อง เรียบร้อยครับรอแค่ทอดครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง เจียวไข่ครับผม ใส่น้อยไม่ได้ดอกไข่ครับ คือไม่เคย มาครับพ่อแม่พี่น้อง บาบาสิบ่ให้กระทะห่อนแห้งครับ ใส่ไปเลยครับ วิธีทอดบ่ให้ไหม้ดากไข่ไหม้อิหยังไว้พี่น้อง บ่ต้องให้มันห่อนแห้งจนเกินไปครับ ก็คอยไล่ระดับไฟไปเรื่อยครับ ถ้าใส่ไฟแห้งนี่โอกาสไข่มันไหม้ก่อนสุกครับพี่น้อง พี่น้อง
บ่ได้กด
ปล่อยไปสักพักครับ มือกล่องลงกดกล่องครับพี่น้อง
เอาแม่นกดไปแล้ว กดไปแล้วแต่ว่ามันบ่ไป ก็โทรศัพท์เธอมันเป็นอย่างนี้
รุ่นเมืองไปนำกันครับ พี่น้อง ปีดเมืองก่อนครับ ไก่ได้สุกล่ะ ตัดสุกดีเพิ่นได้อยู่ เรียบร้อยครับเรียบร้อย บึ๊บ
ล้นจาน
พอดีครับพอดีทุกอย่างอยู่ที่การคำนวณนะครับ อ่ะพี่น้องเป็นอย่างไรครับ ไข่ชะอม ไว้กินกับน้ำพริกกะปิครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับบ่าวบาสคือเก่าแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูของวันที่ 21 ตุลาคม 2567 นะครับ นี่ก็เป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำพริกกะปิครับบ่าวบาสได้เฮ็ดไว้อันนี้ก็จะเป็นผักครับ ยอดกระถินหน่วยกระถินครับ หน่อไม้ต้มครับผม พร้อมกับ ต้มซุปเปอร์นะครับนี่ซุปเปอร์หรือต้มยำตีนไก่เฮานี่แหละครับ แซ่บๆกับบ่าวบาสสาวน้อยครับผมอันนี้ก็เป็นไข่เจียว ทอดใส่กระสะอมครับผม รวมๆแล้วก็เมนูมื้อนี้น่ารับประทานแฮงครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวบาสสาวน้อยด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผม